หวัดดีเราเพื่อนพ้องทุกๆคนอยู่กับผมในค่ำคืนอันเยือกเย็นและเจ้าคนคนนั้นที่ชื่อว่ากะละมังวีทูเบอร์เอาล่ะครับก็อย่างที่ได้บอกไปข้างต้นนะครับว่าคลิปนี้นะครับเราจะมาแจกนะครับตัว overlay สำหรับตกแต่ง OBS สำหรับวัน Merry Christmas กันนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาลิงก์อยู่นะครับลิงก์อยู่ข้างใต้ description พอแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับก็จะได้โฟลเดอร์มาจากนั้นนะครับพอเข้าไปที่ในโฟลเดอร์นะครับเดี๋ยวผมจะโยนไฟล์นะครับที่เป็น layout ออกไปก่อนนะครับปุ๊บจะเป็นการตกแต่งขอบนะครับต่อไปก็ตามด้วย layout glow ปุ๊บ จากนั้นก็ตามด้วย snow ใส่ฟิลเตอร์นะครับผมกดขึ้นมานะครับเสร็จแล้วกดบวกปุ๊บ เลือก color key ขึ้นมานะครับผมแล้วก็เลือกตรง key color type นะครับเป็น custom color จากนั้นก็ select color เป็นสีดำแล้วกดโอเค จากนั้นก็ปรับนะครับ ตัวแปรที่จะเป็น contrast brightness นะครับสุดท้ายนะครับที่จะต้องปรับนะครับก็จะเป็น opacity จากนั้นนะครับก็มาดูที่ layout glow คลิกขวาขึ้นมาแล้วก็กด filter ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ติดตั้งนะครับ composite blur เมื่อกี้นะครับมันจะไม่มีตัวนี้มีแล้วเนี่ยก็กดขึ้นมาได้เลยตกลงเรียบร้อยโอเคแค่นี้นะครับมันก็จะเบลอนะครับทั้งง่ายนะครับก็อย่าลืมนะครับบอกต่อเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับส่งต่อไปใช้ได้ฟรีนะครับจบคลิปแค่นี้แหละครับบ๊ายบายไป stream ได้แล้วเย้